เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจเบตันชัวร์รถ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้ยินมากับรถ SUV อเนกประสงค์ค่ะ สามารถลุยได้ขับใช้งานได้แบบดีเยี่ยมเลยค่ะ กับ Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้เป็นตัว 2.4 GT Premium ปี 2017 จดทะเบียน 2018 ค่ะ เลขไมล์ 123,000 กิโล และราคาสุดคุ้มวันนี้เพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชั่นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ สวยเรียบหรูเลย ไฟหน้า Projector Lens LED พร้อมกับไฟ Daylight นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุด และในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นล้ออลลอยค่ะ สไตล์ออฟโรดนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันต่อเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารภายในโทนสีดำ เป็นเบาะหุ้มด้วยหนัง สามารถปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง พวงมาลัย multifunction มีระบบเปลี่ยนเกียร์ paddle shift ให้ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็ว cruise control นั่นเอง จอเรือนไมล์แสดงผลการขับขี่นะคะ ขนาด 4.2 นิ้วค่ะ แล้วก็จอกลางเป็นระบบ touch screen ทั้งหมดเลย เป็นแอร์แบบออโต้ ปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวาเลย เกียร์ 8 จังหวะค่ะ ขับมันขับสนุกแน่นอน สามารถลุยได้ทุกที่เลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็มาพร้อมกับความกว้างนั่งสบายเลยค่ะ นั่งได้อีก 3 แถวที่นั่งเลย ด้านบนเนี่ยเขายังมีจอมอนิเตอร์มาให้ด้วย สามารถดูหนังฟังเพลงได้ครบเลยค่ะ เขาก็เป็นรถอเนกประสงค์มากๆ ขับใช้งานดีช่วงล่างดี ที่สำคัญลุยน้ำลุยเขาได้เลย ใครที่ชอบตัว Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังไฟท้าย LED ค่ะ ดีไซน์มาสวยเก๋เลย วัสดุตกแต่งเสริมโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้นะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังก็มีมาให้ ฝากระโปรงท้ายนะคะ คันนี้จะเปิดปิดแบบระบบ manual ค่ะ ภายในนะคะก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะ แต่ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านี้ ลูกค้าสามารถพับเบาะแถวที่ 3 ได้เพื่อเก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยค่ะ 4 สูบเครื่อง 2.4 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 181 แรงม้าเลย และแรงบิดของเขานะคะอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร ยินรับประกันเลยคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนนะคะ คันนี้คือสภาพรถคือสวยพร้อมใช้งานค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ราคา 659,000 บาทเท่านั้น และก็ยังสามารถฟรีดาวน์ได้ 0% ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 082-856-0000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เบตันชัวร์ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัวเบตันชัวร์คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์